ยางเพลากลางค่ะ ยางเพลากลางของ ISUZU นะคะ ISUZU NKR นะคะ อ่า เอ็น เค อาร์ แล้วก็ ISUZU แอล แปดห้า นะคะ ก็ต้องมาถอดเทียบดูอีกนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะ ISUZU อ่า ISUZU L นี่มีอยู่หลายรุ่นนะคะ ต้องเทียบกัน ให้เอาให้ชัวร์ๆนะคะ โอเค อ่า ส่วนของลูกปืนเดี๋ยวเราวัดให้นะคะ รูในเอาคร่าวๆประมาณนะคะ เพราะว่าไม่สามารถที่จะวัดถึงได้นะคะ เวอร์เนียไม่ถึง แต่ว่าเอาคร่าวๆได้ วัดคร่าวๆได้ ประมาณ สามสิบสอง มิลนะคะ ประมาณ สามสิบสอง มิลรูในนะคะ แล้วก็ซีล ช่วงนี้นะคะ ตรงนี้เนาะ รูในตรงนี้ อยู่ที่ ห้าสิบแปด มิล เจ็ดสิบสอง มิล จุดนี้นะคะ จุดนี้ จุดนี้ สี่สิบหก มิลนะคะ เจ็ดสิบเก้า มิลค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม มิลนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบ มิลค่ะ ประมาณนี้เนาะ